Win solo trip ซีซั่นสาม โย่สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win solo trip ในคลิปนี้ผมก็จะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการพาไปเที่ยวและสถานที่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวก็คือจะเป็นวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองก็คือจะอยู่ในตัวเมืองของจังหวัดระยองเลยนะครับอยู่ตำบลเชิงเนินโดยวัดแห่งนี้ก็คือจะอยู่ใกล้ๆกับ ไอ อาร์ พี ซี แล้วก็โรงเรียนวัดปลวกเกตุนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะไปก็สามารถไปเที่ยวได้เลยเอาเป็นว่าวัดแห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นจุดไฮไลท์แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่แบบว่าน่าสนใจมากๆสำหรับในจังหวัดระยองสำหรับใครที่ต้องการจะไปเที่ยวก็สามารถไปเที่ยวได้เลยนะครับที่วัดปลวกเกตุจังหวัดระยองเป็นวัดสีทองที่แบบว่าสวยงามมากๆเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ไปรับชมรับฟังคลิปได้เลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมในขณะนี้ผมก็ได้มาอยู่ณบริเวณของตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในขณะนี้นะครับก็คือเป็นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาหรือประมาณบ่ายสามโมงในบริเวณตรงนี้เองก็คือจะอยู่ใกล้กับ ไอ อาร์ พี ซี แล้วก็ใกล้กับโรงเรียนวัดปลวกเกตุนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาก็สามารถมาได้เลยและนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมของถนนสุขุมวิทของจังหวัดระยองครับผมก็คือจะตามนี้เลย แล้วในตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่ด้านหน้าของวัดปลวกเกตุของตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่นะครับก็คือบรรยากาศโดยรวมของด้านหน้าของวัดครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะมาก็สามารถมาได้เลยดูสิอันนี้ก็คือจะเป็นซุ้มประตูหน้าวัดนะครับก็คือตกแต่งสไตล์แบบว่าไทยๆมากเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปก็สามารถมาได้เลยแล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นบริเวณของนางกวักครับผมแล้วก็มีพญานาคสีทองด้วยนะครับรวมถึงตรงนี้ก็คือจะเป็นพญานาคสีเงินครับผมสวยงามสุดๆไปเลยดูสิสวยงามมากๆ ตอนนี้ผมก็เข้ามาภายในวัดปลวกเกตุจังหวัดระยองไปที่เรียบร้อยแล้วและนี่นะครับก็คือบรรยากาศโดยรวมของภายในวัดครับผมก็คือจะเห็นได้ว่าตกแต่งสไตล์แบบว่าไทยๆเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปก็มาถ่ายกันได้เลยนะครับและนี่นะครับก็คือจะเป็นบริเวณของลานวัดครับผมจะเห็นได้ว่าลานค่อนข้างกว้างเลยนะครับใครที่อยากจะมาเดินแถวนี้ก็สามารถมาเดินได้เลย เอาละครับในขณะนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ณบริเวณของโซนระฆังเป็นที่เรียบร้อยแล้วในบริเวณของโซนตรงนี้นะครับก็คือจะประกอบไปด้วยหอคอยที่มีระฆังสำหรับใครที่ต้องการจะมาก็สามารถมาได้เลยนะครับแล้วก็ในโซนของตรงนี้ก็คือจะมีพระด้วยเอาไว้สำหรับกราบไหว้แล้วก็มีเต่าด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาดูเต่าก็สามารถมาได้เลยแล้วก็ให้อาหารได้ด้วย ดูสิเต่าน่ารักมากๆ เอาละครับในตอนนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ณบริเวณของศาลาเกตดำรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในบริเวณของศาลาแห่งนี้นะครับก็คือจะ เป็นศาลาที่แบบว่าอยู่จุดศูนย์กลางของวัดปลวกเกตุเลยก็ว่าได้ แล้วก็ศาลาแห่งนี้นะครับก็คือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็สามารถมาได้เลยนะครับแล้วแต่แรงศรัทธาเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการจะมาบริจาคเงินก็สามารถมาบริจาคณบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับรับรองคุณผู้ชมได้บุญกุศลอย่างแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นราหูอมจันทร์ครับผมก็คือจะตามนี้เลยมาบริจาคเงินได้ด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันบริเวณด้านข้างศาลานะครับก็คือจะมีซุ้มขนาดเล็กด้วยโดยซุ้มนี้ก็คือจะมีทั้งเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็มีเทวดาต่างๆรวมถึงมีพระให้กราบไหว้บูชาด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะมากราบไหว้บูชาพระรัตนตรัยนะครับก็สามารถมาได้เลยแล้วก็ในส่วนของข้างๆนี้เองก็คือจะมีที่เอาไว้สำหรับทำบุญด้วยนะครับใครที่ชอบก็สามารถมาได้ ต่อมาในบริเวณของโซนใกล้ๆนี้เองนะครับก็คือจะเป็นบริเวณของโซนวิหารเรือหงส์โดยในโซนนี้ถือได้ว่าเป็นโซนที่แบบว่าเป็นจุดไฮไลท์จุดถ่ายรูปของทางวัดปลวกเกตุจังหวัดระยองเลยก็ว่าได้สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่มาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมมาถ่ายรูปบริเวณตรงนี้ด้วยล่ะบริเวณนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูสิลวดลายวิจิตรศิลป์มากลวดลายนี่แบบว่าสวยงามสุดๆไปเลย และนี่ก็คือจะเป็นบริเวณของโซนไหว้พระครับผมโดยในบริเวณตรงนี้ก็คือจะอยู่ใกล้ๆกับศาลาเลยนะครับโดยสถานที่นักตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นที่ประดิษฐานของรูปปั้นนะครับซึ่งเป็นรูปเคารพขององค์พระกักกุสันทพุทธเจ้านะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะมากราบไหว้บูชาก็สามารถมาได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นระฆังนะครับผม แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นกอง ถัดไปนะครับก็คือจะเป็นบริเวณของโซนที่เอาไว้สำหรับกราบไหว้เช่นกันสำหรับใครที่ต้องการจะมานะบริเวณของจุดตรงนี้ก็สามารถมาได้เลยในบริเวณตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นบริเวณที่คนนิยมมากราบไหว้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาก็เชิญกันมาได้เลยรับรองคุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆ แล้วนี่ก็คือจะเป็นคาถาบูชาหลวงพ่อโสธรนะครับ ในตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บริเวณของโซนที่เป็นไฮไลท์ของวัดปลวกเกตุจังหวัดระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในโซนตรงนี้ถือได้ว่าเป็นโซนที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอกันเป็นจำนวนมากสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปก็สามารถมาได้เลยอ้อแล้วก็สำหรับใครคนไหนที่แบบว่าศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณนะครับก็สามารถมากราบไหว้สักการะบูชาได้เลยนะครับรับรองคุณผู้ชมต้องถูกอกถูกใจแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้ก็คือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณเศรษฐีครับผมก็คือจะตามนี้เลยอย่างที่ตาเห็นเลยใครที่เป็นสายมูนะครับก็สามารถมาได้เลยนะครับรับรองคุณต้องชอบแน่ๆ เอาละครับต่อมามาดูกันที่ตัวโบสถ์กันบ้างโดยตัวอาคารของโบสถ์ของวัดปลวกเกตุนะครับก็คือจะเป็นสไตล์ไทยนะครับแล้วก็ตกแต่งที่แบบว่าเป็นแบบสีทองสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปก็มาได้เลยนะครับเพราะว่าสวยงามมากเลยเป็นจุดไฮไลท์หนึ่งเดียวในระยองเลยก็ว่าได้แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นรอบข้างของอาคารครับผมสวยงามมากๆมีความวิจิตรศิลป์มากเลยนะครับทั้งการตกแต่งแล้วก็รายละเอียดต่างๆใครที่ชอบสไตล์แบบนี้นะครับผมว่าคุณไม่ควรพลาดเลยที่จะมาเที่ยวที่นี่ และนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของลานกว้างครับผมเอาไว้ทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างเช่นเวียนเทียนเป็นต้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาเวียนเทียนในวันพระก็สามารถมาที่วัดปลวกเกตุระยองได้เลยดูสิพื้นกระเบื้องสวยงามมากๆเลยมีลวดลายด้วย ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของทางเข้าของทางลอดใต้โบสถ์นะครับผม แล้วก็ในขณะนี้ผมก็ได้เข้ามาภายใต้โบสถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมสำหรับใครที่ต้องการจะมาสะเดาะเคราะห์ต้องการจะมาลอดใต้โบสถ์ก็เชิญกันมาได้เลยนะครับและนี่ก็คือจะเป็นบริเวณของเสาที่เอาไว้สำหรับติดทองสำหรับใครที่ต้องการจะมาติดก็มาติดกันได้เลย และแล้วในตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้วที่ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปในโบสถ์กันนะครับและนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของภายในโบสถ์ของวัดปลวกเกตุระยองนะครับผม ก็คือจะเห็นการตกแต่งภายในที่แบบว่าสวยงามมากโดยใช้สีทองเป็นหลักส่วนพรมก็คือจะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายบุญแล้วก็อยากจะมากราบไหว้บูชาสักการะพระต่างๆก็เชิญกันมาได้เลยนะครับรับรองคุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆแล้วก็ทางด้านนี้ก็คือจะเป็นด้านหน้าของประตูทางเข้าแล้วก็ทางออกนะครับในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นรูปภาพรูปใหญ่เลยเป็นรูปพระพุทธเจ้าและอันนี้ก็คือจะเป็นเพดานนะครับผมสวยงามมากๆ ดูคลิปกันจบแล้วชอบกันบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Win Solo Trip ใน YouTube อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดถูกใจที่แฟนเพจ Facebook ด้วยล่ะโดยวิธีการหาแฟนเพจของผมนะครับก็คือเข้าไปในแอป Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่า Win Solo Trip เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นแหละคุณผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดถูกใจได้เลยอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยววัดปลวกเกตุนะครับก็สามารถมาได้เลยวัดนี้เป็นวัดที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่แบบว่าน่าไปเที่ยวมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายมูแล้วก็สายบุญก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้ในจังหวัดระยองอ้อแล้วก็ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย